ก็วันนี้รีวิวรถทำมาหากินหน่อยนะครับ รถคันนี้เนี่ยเกิดปี 1997 นะครับ นับไปนับมารถคันนี้เนี่ยก็อายุ 26 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันกันหน่อยนะครับ ก็คันนี้มันมาพร้อมหลังคาด้านหลังเลยนะครับ ผมว่ามันแบบมันบรรทุกของได้แล้วก็ มันแบบไม่เปียกฝนนะครับ ผ้าใบตรงเนี้ยก็เอาลงได้คือมันพร้อมทำมาหากินไม่ว่าจะขายผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันพร้อมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็แห้งๆเลยนะครับ แห้งๆเลย เรียกได้ว่าแบบ ลอนกระบะเนี่ยแบบสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูลอนกระบะก่อนนะเนี่ยพื้นเลิกขึ้นมาเนี่ยก็แห้งๆเลยนะครับ ตอนไปซื้อเนี่ยรถคันนี้ขนต้นแคนตัสนะครับ เป็นต้นกระบองเพชรจิ๋วอะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ คือแบบว่าเขาจอดอยู่ในหลังคาบ้านเขาอย่างดีเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญรถไมล์น้อยมากแสนเดียวเองอะรถ 26 ปีอะไมล์แสนเดียวเองนะฮะเดี๋ยวมาดูรอบคันกันต่อ ยางเนี่ยจากที่ผมดูเนี่ยปี 13 14 นะ แต่ว่าแบบดอกนี่แบบเพียบเลย ดอกยางนี่เพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ จากที่ผมดูนะมันเป็นตัว Spark EX นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ โอ้โห 2,500 ซีซีเทอร์โบ ห้องเครื่องสวย น้าอ้วนล้างให้เรียบร้อยแล้ว สุดยอด มาดูภายในกันดีกว่า หัวเดี่ยว กระจกมือหมุน ภายในพวงมาลัยสวยมากเลยนะครับ ช่องแอร์ซื้อมาแล้วเรียบร้อยรอเปลี่ยนนะครับ เกียร์ธรรมดามือหมุนวิทยุยังเดิมอยู่เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคันนี้